สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปุ๋ยทางดินทางใบอย่างไหนดีกว่ากันนะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรหลายท่านเนี่ยใส่ปุ๋ยทางดินแล้วก็มีหลายท่านบอกว่าทางใบได้หรือเปล่านะครับมาดูกันว่าเขาแนะนำยังไงระหว่างทางดินกับทางใบอันไหนจะดีกว่ากันหรือมันเท่ากันนะครับ มาเริ่มกับปุ๋ยทางดินกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างปุ๋ยทางดินก็คือปุ๋ยกระสอบที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้แหละนะครับไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ถ้าบรรจุกระสอบเป็นเม็ดไม่ว่าจะปุ๋ยเบลเบนหรือปุ๋ยคอมปาวก็แล้วแต่นะครับคือปุ๋ยให้ทางดินนั่นเองขอเกริ่นเกี่ยวกับธาตุอาหารกันก่อนนะครับโดยพืชทั่วไปเนี่ยตามที่นักวิทยาศาสตร์เขาค้นคว้ากันมานะครับธาตุอาหารเนี่ยมีมากมายหลายธาตุมากประมาณสักหกสิบกว่าธาตุขึ้นไปแต่ที่จำเป็นสำหรับพืชเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบหกธาตุนะครับบางตำราเขาก็ว่าสิบเจ็ดธาตุธาตุทั้งสิบหกธาตุนี้ประกอบด้วยธาตุหลักคือ เอ็น พี เค ก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียม สามธาตุนี้พืชต้องการมากที่สุดนะครับหากไม่เพียงพอจะต้องใส่เพิ่มถ้าไม่ใส่เพิ่มพืชเรามีปัญหาทันทีเกี่ยวกับผลผลิตและการเจริญเติบโตนะครับรองลงมาก็คือธาตุอาหารรองหมายถึงธาตุที่พืชต้องการน้อยแต่ก็ขาดไม่ได้ด้วยเช่นกันนะครับมักจะพบขาดแคลนในดินบ่อยๆ เช่นพวกกำมะถันแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเป็นธาตุที่ละลายในดินนะครับส่วนแคลเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ยเป็นธาตุที่เคลื่อนที่ได้น้อยในดินนะครับต่อมาธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารเสริมในพืชเนี่ยไม่เหมือนในคนนะครับในคนเนี่ยกินก็ได้ไม่กินก็ได้แต่ถ้าในพืชเนี่ยต้องการปริมาณน้อยก็จริงแต่ขาดไม่ได้ถ้าขาดไม่ได้พืชเราจะมีปัญหาทันทีเช่นเดียวกับธาตุหลักและธาตุรองนะครับธาตุเหล่านี้ได้แก่ทองแดงเหล็กแมงกานีสสังกะสีโบรอนโมลิบดีนัมและคลอรีนนะครับธาตุทั้งหมดเจ็ดตัวนี้นะครับมีโบรอนกับคลอรีนที่เคลื่อนที่ในดินได้ส่วนเหล็กทองแดงแมงกานีสสังกะสีโมลิบดีนัมเนี่ยไม่เคลื่อนที่ในดินนะครับส่วนอีกสามธาตุคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนพืชได้รับจากน้ำและอากาศจึงไม่จำเป็นต้องเติมนะครับสรุปสิบหกธาตุก็มีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมกำมะถันแคลเซียมแมกนีเซียมเหล็กทองแดงแมงกานีสสังกะสีโบรอนโมลิบดีนัมคลอรีนถ้าเป็นตัวที่สิบเจ็ดบางตำราก็เขียนก็คือนิกเกิลนั่นเองนะครับปุ๋ยทางดินนะครับเนื่องจากว่าดินเนี่ยเป็นแหล่งที่ให้ธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมทั้งสิบหกธาตุหรือสิบเจ็ดธาตุก็ตามแต่ที่พืชต้องการนะครับมีครบอยู่แล้วในดิน แต่ปัญหาคือพืชเราเนี่ยเวลาต้องการเนี่ย มันไม่ครบ หมายถึงว่ามันดูดได้น้อยนั่นเองนะครับ หรือบางครั้งเราผลิตพืชเช่นข้าวทุเรียนมังคุดเหล่านี้นะครับ เราขายผลผลิตไปเนี่ยธาตุอาหารในดินพวกนี้ ก็ตามผลผลิตเราออกจากสวนเราไปด้วยนะครับ เพราะนั้นการใส่ปุ๋ยทางดินเนี่ยคือการเติมนะครับ การเติมธาตุอาหารซึ่งคาดว่าจะขาดแคลนนะครับ ลงไปในดินเพื่อให้พืชที่เราปลูกลงไปได้รับอย่างเพียงพอ ส่วนว่าธาตุอาหารในดินนั้นเนี่ยจะมากหรือน้อยหรือต่ำหรือสูงนะครับ จะต้องมีวิเคราะห์ทางเคมี คือวิเคราะห์ธาตุอาหารทางดินนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกษตรกรจะส่งตรวจวิเคราะห์ก็มีหนึ่งกรมพัฒนาที่ดินอันนี้ตรวจฟรีนะครับ สองมหาลัย ถ้ามหาลัยผมก็ไม่แน่ใจว่าจะตรวจฟรีหรือเปล่านะครับ ถ้าตรวจวิเคราะห์ดินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้าผลประเมินชี้ว่าอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ดินของท่านเนี่ยขาดฟอสฟอรัสเพียงธาตุเดียว ไนโตรเจน โพแทสเซียม และธาตุอื่นไม่ขาด ขาดฟอสฟอรัสต่ำก็ต้องเติมฟอสฟอรัสลงไปนะครับ การขาดฟอสฟอรัสเนี่ยอาจจะเป็นในกรณีที่เป็นกรดและเป็นด่าง เพราะเจ้าตัวฟอสฟอรัสเนี่ย ถ้าด่างจัดมันก็ตกตะกอนกับพวกแคลเซียมกับแมกนีเซียมนะครับ ถ้าเป็นกรดจัดต่ำกว่า ห้าจุดห้า เนี่ยมันก็ตกตะกอนกับพวกอลูมิเนียม พวกเหล็กพวกนี้นะครับ ทำให้ดินเราเนี่ยมีปัญหาว่าขาดฟอสฟอรัส ก็ต้องใส่เพิ่มเช่นพวกไดแอมโมเนียมฟอสเฟต เช่น สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ อย่างเงี้ยนะครับ ใส่ในทางดิน โดยเฉพาะพวกดินเหนียว แต่ถ้าเราจะปลูกพืชนะครับ เราก็ลองก้นหลุมด้วยหินฟอสเฟต เช่นปลูกทุเรียนมังคุดองุ่นพวกนี้นะครับ ลองก้นหลุมด้วยหินฟอสเฟต สูตร ศูนย์ สาม ศูนย์ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหินฟอสเฟต แต่หินฟอสเฟตจำไว้อย่างหนึ่งนะครับ สูตร ศูนย์ สาม ศูนย์ เนี่ย ห้ามใส่ในดินด่าง เพราะฟอสเฟตเนี่ยไม่ละลายในดินด่าง แต่ละลายในดินกรด ถ้าจะใส่วัด พี เอช ดินก่อน แล้วก็ปรับ พี เอช ให้อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับ เรามาดูหลักการให้ปุ๋ยทางดินนะครับ หลักการให้ปุ๋ยทางดินมีอยู่สองข้อ ข้อที่หนึ่ง เพื่อยกระดับความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับ ให้สูงขึ้นตามความต้องการของพืชที่เราต้องการ ก็เหมือนที่ยกตัวอย่างมา ถ้าขาดปุ๋ยฟอสฟอรัสต้องเติมฟอสเฟตลงไปนะครับ เช่นปุ๋ย สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หรือการรองก้นหลุมก็ใช้พวกหินฟอสเฟตสูตร ศูนย์ สาม ศูนย์ พวกนี้รองก้นหลุม ซึ่งเรานิยมใช้กันนะครับ ข้อที่สอง เป็นการชดเชยประจำฤดูการปลูก หมายถึงว่า เช่นเราทำข้าวอย่างเงี้ยนะครับ เวลาข้าวเจริญเติบโตเนี่ยเขาใช้ธาตุอาหารในดินไป เวลาเราขายผลผลิตออกไปจากแปลงนาของเราเนี่ย ธาตุอาหารมันก็ไปด้วยนะครับ เพราะนั้นเวลาที่เราทำนาครั้งต่อไปเนี่ย เราจำเป็นต้องเติมปุ๋ยลงไปในดิน ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมักอะไรก็ตามแต่นะครับ ต้องเติมลงไป เพื่อเป็นการทดแทนธาตุอาหารที่สูญเสียไปกับผลผลิตของเรานั่นเองนะครับ หรือแม้แต่การพังทลายของหน้าดินเช่นน้ำท่วมอย่างเงี้ย ธาตุอาหารหลายตัวก็ไปกับน้ำได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูวิธีการใส่ปุ๋ยทางดินกันบ้างนะครับ การใส่ปุ๋ยทางดินเนี่ยแบ่งออกเป็นสองตอนนะครับ ข้อที่หนึ่งใส่ก่อนปลูกหรือใส่ไล่เลี่ยกับการปลูก การใส่แบบนี้นะครับเป็นการชดเชยธาตุอาหารประจำฤดูปลูกก็ใช่นะครับ โดยการใส่เนี่ยจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ควบคู่กับปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ก็พวก เช่นการไถกลบตอฟางหรือการใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกพวกนี้ในนาข้าวร่วมกับปุ๋ยเคมี เพราะปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะเป็นตัวจับเกาะปุ๋ยเคมีค่อยๆปลดปล่อยออกมาให้พืชเราได้ใช้นั่นเองนะครับแต่ถ้าใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเนี่ย มันใช้เวลาไม่เกินสิบห้าวันนะครับ มันก็จะสลายตัวไม่มีในดินเราแล้วนะครับหรือมีก็จะเป็นพวกฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม ซึ่งบางตัวเนี่ยบางบางบางอย่างฟอสฟอรัสเนี่ยไปตกตะกอนกับแคลเซียมเนี่ย เป็นแคลเซียมฟอสเฟตพวกนี้พืชไม่สามารถใช้ได้นะครับ การใส่แบบนี้เนี่ยเป็นการใส่ให้พืชเราเวลาหลังจากงอกมาแล้วเนี่ยได้รับธาตุอาหารอย่างเพียงพอนั่นเองนะครับ การใส่ปุ๋ยก่อนปลูกพืชหรือใส่ปุ๋ยพร้อมกับการปลูกพืชนะครับก็มีอยู่สองแบบก็คือการหว่านทั่วแปลงเช่นในกรณี เราหว่านข้าวนะครับแต่ว่าการหว่านแบบนี้เนี่ยจะใช้อัตราปุ๋ยค่อนข้างสูงนะครับ การหว่านอีกแบบหนึ่งก็คือ การใส่ปุ๋ยอีกแบบหนึ่งก็คือการโรยเป็นแถวเป็นร่องนะครับก็คือการเตรียมดินไว้ก่อนแล้วก็หยอดเมล็ดแล้วก็โรยปุ๋ยห่างจากแนวเมล็ดเล็กน้อยนะครับประมาณสัก ห้าถึงสิบ เซนนะครับประมาณนี้แหละโดยทั่วไปก็ประมาณสักห้าเซนนะครับแล้วก็ไถกลบเช่นการปลูกข้าวโพดพวกนี้นะครับพอเวลาข้าวโพดโตขึ้นมารากข้าวโพดก็จะหา อาหารได้ง่ายรวดเร็วและก็การเจริญเติบโตก็ดีด้วยนะครับแบบที่สองนะครับก็คือการใส่ปุ๋ยแต่งหน้า การใส่ปุ๋ยแต่งหน้าเนี่ยเป็นการใส่ปุ๋ยเสริมเดิมมีอยู่แล้วแล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ คือป้องกันการขาดธาตุอาหารนั่นเองให้เพียงพอต่อฤดูการปลูกของเรานะครับกล่าวปุ๋ยทางดินจบไปแล้วนะครับทีนี้จะมากล่าวเรื่องปุ๋ยทางใบกันบ้าง ปุ๋ยทางใบเนี่ยมีอยู่สองแบบนะครับมีปุ๋ยเกล็ดกับปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยเกล็ดเนี่ย ท่านพี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะครับเคยใช้อยู่แล้วนะครับมันจะเป็นเกล็ดๆข้างในนะครับ ส่วนเป็นปุ๋ยน้ำเนี่ยมีทั้งปุ๋ยเคมีและก็ปุ๋ยแบบอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ก็เช่นพวกน้ำหมักถ้าเป็นปุ๋ยเคมีมันก็จะระบุสูตรเหมือนขวดเหลืองๆเนี่ยอยู่ตามภาพนะครับขวดที่สองนะครับสูตรเก้าสามเก้าเนี่ยเขาเรียกว่าปุ๋ยเคมีน้ำอันนี้เป็นน้ำเป็นของเหลวนะครับ ปุ๋ยที่ฉีดพ่นทางใบเนี่ยมันสามารถผ่านใบเข้าไปได้ทางไหนบ้างนะครับ มีหนึ่งไขเคลือบผิวสองผิวเคลือบคิวตินสามผนังเซลล์สี่เยื่อหุ้มเซลล์นะครับแล้วก็ปากใบโดยทั่วไปปากใบจะจะอยู่ใต้ใบนะครับปากใบไม่ได้อยู่บนใบนะครับปากใบมันจะอยู่ใต้ใบ โดยทั่วไปถ้าจะฉีดพ่นให้พวกอ่า เขาเรียกอะไรนะปุ๋ยทางใบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยน้ำหรือน้ำหมักชีวภาพก็แล้วแต่ ถ้าฉีดบนใบเนี่ยก็ซึมเข้าได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยหลักแล้วถ้าจะให้ซึมได้ดีเนี่ยต้องฉีดใต้ใบด้วยเพราะว่าปากใบมันอยู่ตรงนั้น แต่โดยมากเขาก็วิเคราะห์กันว่าปากใบเนี่ยก็มีปริมาณไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ใบนะครับ ปุ๋ยทางใบหมายถึงอะไรนะครับ ปุ๋ยทางใบหมายถึงปุ๋ยที่เป็นสารละลายแล้วฉีดพ่นทางใบเพื่อให้ธาตุอาหารแก่พืชนะครับ อะไรก็ได้ที่เป็นธาตุอาหารเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นเกล็ดก็แล้วแต่ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยน้ำก็แล้วแต่นะครับ เมื่อนำมาละลายน้ำแล้วนะครับ ฉีดพ่นทางใบให้ธาตุอาหารแก่พืช เขาเรียกว่าปุ๋ยทางใบนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยทำไมต้องฉีดปุ๋ยทางใบ โดยทั่วไปเนี่ย พืชเราเนี่ยดูดธาตุอาหารจากดินเป็นหลักนะครับ ขอย้ำจากดินเป็นหลักโดยตรงเลยนะครับ รากเนี่ยจะอยู่จะดูดธาตุอาหารได้ตลอดเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ยกเว้นว่าวันไหนที่ปากใบไม่เปิดทั้งต้นเนี่ยส่วนมากว่าจะไม่ค่อยมีเปิดบ้างเล็กน้อยใน วันที่ฟ้าปิดโดยเฉพาะช่วงกลางคืนนะครับ การดูดธาตุอาหารจะลดลงในช่วงกลางคืน แต่กลางวันก็จะเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ในส่วนของใบเนี่ย จะดูดธาตุอาหารได้ในกรณีที่สารละลายนั้นมาสัมผัสใบเท่านั้นนะครับ เช่น ฝนตก ในน้ำฝนเนี่ยมันจะมีพวกธาตุไนโตรเจน หรือในเขต อุตสาหกรรม แม่เมาะชลบุรีอย่างเงี้ย ในอากาศเนี่ยจะมีพวกไนโตรเจนกำมะถันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ พอตกมาแล้วดินก็เป็นกรด ถ้ากำมะถันกับไนโตรเจนตกมาถูกใบพืช พืชก็สามารถดูดได้ แต่เวลาที่มันไม่ตกนะสิครับ มันจะมีปัญหาเรื่องอากาศนะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับ ใบเนี่ยจะได้รับธาตุอาหารเฉพาะสารละลายที่มาสัมผัสใบเท่านั้น การฉีดพ่นทางใบนะครับ จึงเป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้แก่พืชอีกทางหนึ่งนั่นเอง เรามาดูกันว่าปุ๋ยทางใบเนี่ยมีกี่ชนิดนะครับ ปัจจุบันนี้มีอยู่สองชนิด หนึ่ง ปุ๋ยเกล็ด สอง ปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเหลวนะครับ ปุ๋ยเกล็ดนี่ก็คือปุ๋ยเคมีชนิดแข็งที่มีอยู่ในสภาพเป็นผลึกนะครับ คือทางผู้ผลิตเนี่ยเขาจะนำแม่ปุ๋ยคือ เอ็น พี เค นะครับ มาผสมเข้ากันให้ได้ตามสูตรที่เขาต้องการ เช่น ยี่สิบ แปด ยี่สิบ สิบห้า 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 พวกนี้เนี่ย ทำมาอยู่ในรูปของเกล็ดนะครับ จึงเรียกว่าปุ๋ยเกล็ดนั่นเอง วิธีใช้ก็คือนำปุ๋ยเกล็ดตามอัตราที่ ระบุข้างขวดเนี่ยนำมาละลายน้ำก็ฉีดให้พืชของเรานั่นเองนะครับ สอง ปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเหลวนะครับ โดยทั่วไปถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเขาก็นำแม่ปุ๋ยเนี่ย เอ็น พี เค เนี่ยนะครับ ที่เป็นน้ำมาผสมกันให้ได้สูตรต่างๆที่ตามที่เขาต้องการเช่น เก้าสามสาม พวกนี้ หรือน้ำหมักชีวภาพอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ใช้ฉีดพ่น อันนี้ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยน้ำอีกชนิดหนึ่งนะครับ เรามาดูหลักการให้ปุ๋ยทางใบกันบ้างนะครับ เป้าหมายแรกข้อที่หนึ่งนะครับ เพื่อแก้อาการขาดธาตุอาหาร นะครับ เช่นในดินด่างเนี่ยมักขาดธาตุเหล็ก ทองแดง สังกะสี แมงกานีส และโบรอน ดินด่างเนี่ย คือค่า พี เอช มากกว่าเจ็ด ดินด่างโดยส่วนมากมันจะมี องค์ประกอบของพวกปูนซะเยอะ เช่น พวกมีแคลเซียมคาร์บอเนตเยอะนะครับ บางคนสงสัยว่าดินด่างกับดินเค็มเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ดินด่างกับดินเค็มเนี่ยค่า พี เอช เนี่ยจะเกินเจ็ดทั้งสองแบบเลยนะครับ แต่ดินด่างโดยทั่วไปถ้าแถบภูเขาเนี่ยมันจะมีพวกแคลเซียมคาร์บอเนต เช่นพวกปูนขาวภูเขาหินปูนเนี่ยอยู่เยอะทำให้ พี เอช มันสูงแต่ถ้าในดินเค็มเนี่ย องค์ประกอบในดินเค็มโดยเฉพาะในภาคอีสานเนี่ยมันจะมีโซเดียมคลอไรด์นะครับคือเกลือนั่นเองเกลือเนี่ยทำให้ค่า พี เอช สูงนะครับเพราะนั้นดินด่างกับดินเค็มเนี่ยมีความ เป็นกรดเป็นด่างคือค่า พี เอช เนี่ยสูงเช่นเดียวกันแต่องค์ประกอบในดินไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ในกรณีที่เป็นดินด่างมักขาดเหล็กทองแดงสังกะสีแมงกานีสโบรอนซึ่งธาตุเหล่านี้เนี่ยละลายในดีในสภาพที่เป็นกรด ถ้าในดินด่างมันไม่ละลายนะครับเพราะนั้น ถ้าในกรณีดินที่เป็นด่างเนี่ยพืชจึงขาดธาตุเหล่านี้นะครับพอมันขาดปั๊บมันก็แสดงอาการออกมาพอแสดงออกอาการออกมาให้เราเห็นว่ามันขาดธาตุเหล่านี้ก็แก้โดยการฉีดพ่นทางใบเพราะ ถ้าดินเป็นด่างเนี่ยการดูดธาตุเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้น้อยในพืชของเรานะครับ ถ้าจะให้แก้อาการขาดก็ได้ทางเดียวคือทางใบเท่านั้นนะครับ ข้อที่สองที่เขาให้ปุ๋ยทางใบเพื่อเพิ่มคุณภาพของผลผลิต เช่นในพวกไม้ดอกไม้ประดับนะครับ จะใช้ปุ๋ยทางใบเช่นพวกธาตุฟอสฟอรัสสูงๆเนี่ยกระตุ้นให้ออกดอกได้ดีนั่นเองนะครับ ข้อที่สามเพื่อช่วยให้พืชฟื้นตัวเร็วหลังจากการให้ดอกดอกผลแล้วนะครับ โดยปกติทั่วไปเช่นมะละกอมังคุดทุเรียนพริกพวกนี้เนี่ยสังเกตไหมครับ พอให้ออกดอกออกผลแล้วเนี่ยต้นจะโทรมใบจะเหลืองเพราะ ก่อนที่เขาจะออกดอกออกผลเนี่ยเขาจะสะสมธาตุอาหารไว้ในตัวในใบเขานะครับ เขาก็จะใช้ในใบในต้นเขาเนี่ยนะครับออกดอกออกผลแล้ว ปัญหาก็คือในช่วงออกดอกออกผลเนี่ยรากของเขาเนี่ยเจริญได้น้อย การดูดอาหารก็ได้น้อยนะครับแต่การใช้อาหารน่ะเยอะ พอออกผลผลิตเสร็จปั๊บรากดูดอาหารได้น้อย ต้นก็เลยโทรมพอมันโทรมปั๊บเกษตรกรจำเป็นต้องให้อาหารทางใบนะครับเพราะรากดูดได้น้อยนั่นเอง พอให้อาหารทางใบส่วนมากจะเป็นสัดส่วนที่มีไนโตรเจนสูงเพราะไนโตรเจนเนี่ยจะทำให้ใบกลับมาเขียวดังเดิมและแตกยอดอ่อนได้ดีนะครับแล้วก็การสร้างใบสร้างกิ่งก้านหรือดอกในอนาคตก็จะดีขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ข้อนี้ข้อที่สามเนี่ยการช่วยฟื้นฟูในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ข้อที่สี่การใช้ปุ๋ยทางใบเพื่อบังคับให้พืชออกดอกนอกฤดู เช่นในกรณีที่ทำมะม่วงนอกฤดูนะครับก็คือราดสารแพคโคมยาโซนไม่ว่า สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดี เป็นการบังคับให้มะม่วงออกนอกฤดูเขาจะฉีดพวกปุ๋ยเช่น สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก นะครับโพแทสเซียม ไนเตรตพวกนี้เป็นการยับยั้งการแตกใบอ่อนนะครับเพื่อจะให้ออกดอกหรือ ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ เกษตรกรบางท่านเนี่ยฉีดลงไปเพื่อให้ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมยับยั้งการดูดไนโตรเจน ถ้าได้รับไนโตรเจนเกินมันจะออกใบแทนที่จะออกดอกนะครับอันนี้เป็นการใช้ปุ๋ยทางใบเพื่อบังคับให้ออกนอกฤดูไม่ว่าจะเป็นมะม่วงลำไยพวกนี้ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ข้อที่ห้า ใช้ปุ๋ยทางใบกับพืชที่มีราคาแพงนะครับ ให้ผลตอบแทนสูงเนื่องจากปุ๋ยทางใบต้องยอมรับว่า ราคาสูงกว่าปุ๋ยที่เป็นเม็ดปุ๋ยทางดินมากนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เนี่ย ถ้าใส่ทางดินกระสอบหนึ่ง ห้าสิบกิโลเนี่ยตีไปสักห้าร้อยบาทนะครับ ถูกกิโลละสิบบาท นะครับ ถูกกิโลละสิบบาท ถ้าเป็นปุ๋ยทางใบเนี่ยปุ๋ยเกล็ดเนี่ยถูกกิโลละเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับสิบบาทกับหนึ่งร้อยเนี่ยห่างกันลิบลับเลยนะครับ ถ้าใส่แบบปุ๋ยทางดินเนี่ยก็ถือว่าขาดทุนตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ เพราะนั้นปุ๋ยทางใบเนี่ยเป็นปุ๋ยที่มีราคาแพงบางครั้งก็ใช้กับพืชที่มีราคาแพงด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ สรุปนะครับทางดินกับทางใบนี่มีข้อดีข้อเด่นข้อด้อยยังไงเดี๋ยวไปดูกัน เรามาดูจุดเด่นของการให้ปุ๋ยทางดินกันบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่ง ปุ๋ยทางดินเนี่ยคงอยู่ในดินเป็นประโยชน์กับพืชได้นานกว่าปุ๋ยทางใบนะครับ ต้องยอมรับว่าการปลดปล่อยของปุ๋ยในดินเนี่ยปลดปล่อยได้ช้านะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ได้นานกับพืชกว่าปุ๋ยทางใบนั่นเองนะครับ ข้อที่สอง ปุ๋ยทางดินราคาถูกกว่าปุ๋ยทางใบ เมื่อเทียบราคาที่เท่ากันต่อหน่วยธาตุอาหารที่พืชได้รับ ก็เหมือนกับยูเรียที่ผมกล่าวมานะครับ โลสิบบาทกับหนึ่งร้อยเนี่ยห่างกันเป็นสิบเท่าเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่สาม ปุ๋ยเคมีทางดินสามารถผสมแม่ปุ๋ยให้ได้สัดส่วน เอ็น พี เค ตามที่เราต้องการได้นั่นเองนะครับ หมายถึงว่าปุ๋ยทางดินเนี่ยเราสามารถนำมา ผสมได้เอง เช่นปุ๋ยสั่งตัดอย่างเงี้ยผสมได้เอง แต่ถ้าเป็นปุ๋ยเกล็ดเนี่ยกรรมวิธีมันทำยาก ซึ่งเราทำไม่ได้นั่นเองนะครับ ข้อจำกัดนะครับ ถ้า พี เอช ดินไม่เหมาะสม เพื่อจะดูดปุ๋ยทางดินได้ไม่เต็มที่นะครับ เช่นกรดจัดด่างจัดอย่างเงี้ย ด่างจัดก็มีปัญหาพวก ฟอสฟอรัสตกตะกอนกับพวกแคลเซียมแมกนีเซียม ถ้ากรดจัดต่ำกว่า ห้าจุดห้า อย่างเงี้ย เจ้าตัวฟอสฟอรัสก็จะไป ตกตะกอนกับพวกอลูมิเนียมกับเหล็กพวกนี้มีปัญหาการขาดท่อพวกจุลธาตุนั่นเองนะครับ ข้อที่สอง ปุ๋ยทางดินบางชนิด ถ้าใส่ต่อเนื่องกันทำให้ดินเป็นกรด เช่น แอมโมเนียมซัลเฟต แอมโมเนียมซัลเฟตก็คือ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ ตัวนี้มี ไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีซัลเฟตคือกำมะถัน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวซัลเฟตนี่นะครับทำให้ดินเป็นกรดนั่นเองนะครับ ข้อที่สาม การใส่ปุ๋ยเคมีทางดินต่อเนื่องกันนานๆ จะทำให้ดินแข็งแน่นและทึบ สาเหตุตัวนี้เนื่องจากดินขาวที่เขาผสมในปุ๋ยนั่นเองนะครับ มันจะ ไปเกาะอนุภาคดินให้ติดแน่นกันตามที่ผมได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับปุ๋ยเคมีไว้ก่อนหน้านี้ลองไปย้อนดูนะครับ ดินขาวในในปุ๋ยที่เราซื้อมานะครับ มันจะเกาะกันแล้วก็ทำให้ดินของเราเนี่ยมันแน่นนั่นเองนะครับ การให้ปุ๋ยทางใบนะครับ มีข้อเด่นยังไง หนึ่ง ในช่วงบำรุงผล การให้ปุ๋ยทางใบเนี่ยพืชจะดูดได้เร็วกว่าขณะที่ปุ๋ยทางดินต้องรอลำเลียงจากรากสู่ผล ข้อนี้ก็คือในกรณีที่พืชต้องการใช้มาก เช่น ในช่วงใบเพสลาเนี่ยจะออกดอกออกผลเนี่ยนะครับ พืชต้องการใช้มาก ทางดินรากก็ดูดได้น้อย เพราะว่าธาตุอาหารต่างๆเนี่ยไม่ได้นำมาสร้างรากซะส่วนใหญ่นำไปสร้างออกดอกออกผลนะครับ เพราะนั้นเมื่อรากดูดได้น้อยต้องให้ทางใบ พอให้ทางใบเนี่ยมันก็จะชดเชยและก็เพิ่มธาตุอาหารที่พืชต้องการได้เร็วกว่า ทางดินนั่นเองนะครับ สอง การให้ปุ๋ยทางใบเนี่ยช่วยให้พืชได้รับธาตุอาหารในกรณีที่พืชไม่สามารถดูดกินทางรากได้ ในกรณีผมกล่าวมานะครับ เช่น รากมีปัญหารากเน่าหรือดินมีปัญหากรดจัดด่างจัดพวกนี้นะครับ แสดงอาการขาดธาตุเหล่านี้ออกมา เราต้องพ่นให้ทางใบนะครับ เพื่อชดเชยธาตุอาหารต่างๆที่มันขาดนั่นเอง ข้อที่สาม การให้ปุ๋ยทางใบแก้อาการขาดจุลธาตุได้เร็วกว่าปุ๋ยทางดิน การให้ปุ๋ยทางใบเนี่ยเวลาเราฉีดไปนะครับ โดยเฉพาะพวกจุลธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมเหล็กทองแดงสังกะสีพวกนี้นะครับ การให้ปุ๋ยทางใบปั๊บเนี่ย มันจะดูดซึมเข้าไปในเซลล์ของพืชนะครับ แล้วก็ใช้ได้ทันที แต่ถ้าเป็นในดินเนี่ยกว่าจะดูดขึ้นมาได้ ถ้าดินมีปัญหาเนี่ยก็ยิ่งดูดยากนะครับ ในกรณีที่เป็นด่างจัดกรดจัด เพราะในดินเนี่ยตัวที่ควบคุมบอกว่าพืชจะดูดได้มากได้น้อย คือความเป็นกรดเป็นด่างของดินนั่นเองนะครับ ข้อจำกัดของปุ๋ยทางใบ คือปุ๋ยทางใบเนี่ยพืชจะดูดธาตุอาหารได้น้อยกว่าปุ๋ยทางดิน เพราะใบเนี่ยมีหน้าที่โดยส่วนใหญ่สังเคราะห์แสง จะได้รับธาตุอาหารทางใบก็ต่อเมื่อมีสารละลายธาตุอาหารเนี่ยมาติดบนใบนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นทางดินเนี่ยเป็นหลักใหญ่ในการดูดธาตุอาหารทางดิน ทางใบจึงดูดได้น้อยกว่าทางดินนั่นเองนะครับ สอง การให้ปุ๋ยทางใบจะต้องฉีดพ่นบ่อยกว่าการให้ปุ๋ยทางดิน ทำให้เปลืองต้นทุนและค่าแรง ก็ต้องเรียนพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะครับ ถ้าจะให้ปุ๋ยทางใบเป็นตลอดโดยไม่ให้ปุ๋ยทางดินเนี่ยย้ำว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นทุนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูดธาตุอาหารก็ตามเนี่ย พืชทุกชนิดต้องทางดินเป็นหลักเท่านั้นนะครับ สาม ถ้าฉีดพ่นปุ๋ยทางใบในช่วงที่มีความชื้นอากาศสูง ปากใบจะปิด การดูดธาตุอาหารเข้าทางใบก็จะเป็น ไปได้น้อยลงนั่นเอง หรือไม่มีเลย เช่นในกรณีที่กลางคืน กลางคืนปากใบพืชมันปิด ยกเว้น ยกเว้นนะครับ พืชชนิดหนึ่ง คือพืชทะเลทราย พวกตะบองเพชรเนี่ย โดยเฉพาะพวกสับปะรดเนี่ย มันจะมีความคล้ายพวกตะบองเพชร พวกนี้จะ ปากใบมันจะเปิดตอนกลางคืน ซึ่งพืชอย่างอื่นเนี่ย เปิดกลางวันมันจะกลับกันนิดหนึ่งนะครับ ครับ สรุปเรื่องปุ๋ยทางดินและทางใบทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางดินก็ตามทางใบก็ตาม ทางดินเนี่ยเป็นหลักนะครับ ทางใบเนี่ยเป็นรอง แต่ถ้าถามว่าจะใช้ทางดินด้วยทางใบด้วยเสริมกันด้วยดีไหม ยิ่งดีครับ แต่ว่าปัญหาก็คือทางใบเนี่ยต้นทุนมันสูงนั่นเองนะครับ ครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดพลาดกับประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัย คุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ